เกิดปัญหาแล้วญาติมองนางกันระบาดเนี่ย
มันก็อยู่ขอนแก่น แม่นขอนแก่นนี่ล่ะ ก็มาอีกชั้นหนึ่งหมองนี้บ่
อันไหนครับ
ห้ามานั่งต่อมาอีกชั้นหนึ่งบ่นี่
ฮอดซ้ำนั่นล่ะครับ
พอซ้ำแถวนั้นบ่
อืม
บ่
มองหันกันเรือไปเขาเต้นครับนี่ออกมาทั้ง
โอ้ยายสิถอยสาขึ้นไปอีกแต่มันยื่นสาแค่นั้นพ่อ
อืมซ้ำนั่นล่ะ
จ้า
ยังคือว่ายังมามองนี่ดิช่วงนี้กำลังพอดีนี่
มันไก่ลำโพง
เวทีใกล้สิเสร็จแล้วครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเด้อ
มันอยู่ขอนแก่นคุณ
ขอนแก่น
แม่นมาหมู่บ้านเนี่ย
<laughs>
อันพออยู่นี่
โอ้ โอ้บ้านแฟนอยู่นี่
มันพออยู่นี่จ้า
เออก็เลยมาตั้งใจมาบักคัก
จ้า มาเมาจ้าก็มามวนจ้า
โอ้ย โอ้ดีดีดี
แต่ว่าก็เคยเบิ่งอุ้งอิงอ่ะล่ะแล้วอยู่ขอนแก่นเขาเบิ่งแกอยู่บ้านน่ะล่ะ
เออ ได้ตามมา
จ้า มันพออยู่นี่
วางรถเด้อ
มาไปจ้ะ
ยังอยู่ครับ เพิ่นก็สิมาประมาณ6 โมงพุ่นล่ะครับ ยานวัดหมอดมาแล้วครับ เอาไปหันเลยครับ เอาไปต้อนหันเลยครับ คำหวานมาแล้วพอดีเลย จังไหนเขาพี่บ่นี่เขานี่ เอาหนีเลยอย่าป่ะพี่ ครับผมสวัสดีครับเป็นไหนก็ได้ยินข่าวรถไปยัง
เอารถเป็นนั่น
เห็นแต่พอหยุดว่า
ปั๊มโซล่ามันเหียตะใส่เจ้าอยู่ใส่
นี่นี่ตายุดอยู่นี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 ่
ถอยจากไม่ถอยตูด
<laughs> โอ้
อยู่พี่แม่ เจ้าตั้ง GPS ใหม่
หากัน
ฮะ
เจ้าบ่แม่นไปทาง
ข่อยก็ยังบ่เห็นเจ้า
เอา ข่อยตั้ง GPS ก็เจ้าหม่องนี้เด้อ ข่อยอยู่
เอ้า เสียงเจ้าคือยังข้างๆ หูข่อยนี่แหม
มันสุดหม่องนี้แล้ว GPS น่ะนะ นี่แหม
เอ้า
ข่อยอยู่นี่แหม
คุยกับผู้ใด
โอ้ย บัดไหนแท้
โอ้ย
พี่น้องครับ พ่อหากัน หากันบ่เห็น บัดไหนแท้
สวัสดีครับพ่อคำม่วน
สวัสดีครับ
อันนั้น
เจ้าสิว่างหูบ่บัดนี้
เอาว่างตัว มันเปลืองแบตข่อยแหม
เออ หากันพ้อแล้วแหม
เจ้านี่ โอ้ เสียบี้
ว่ามันคุยกับผู้ใด
มุกกันหลอด
หากันบ่เห็นวันนี้ไหม หันหลังใส่กัน หากันบ่เห็นไหม ส่ง GPS ให้ว่าอยู่พี้ อยู่พี้ แล่นหน้าไปพุ้น ถอยดากเข้ามานี่ จอดนี่ เออ
จอดได้อยู่นั่น มีรถคันนั้นเขาเลื่อนให้ได้อยู่นั่น
ถอยเข้ามา โอ้ เอามันมาตัดแล้วก็เอาอันนี้ติดเอาติ โอ้ มันว่ามันไม่เป็นผืนยาวเลยบ่แม่นตัว เราจอดใส่ละ
วัดศิลปะมัน
เขาจะเอาเขาเนี่ย
เอ้ย เขานี่แล้วพ่อ
โอ้ ลงได้อยู่ติ
ได้
เอาได้อีหลีเหรอ เล่นกับไผบ่เล่นเนาะ
เล่นกับคำม่วน
อีหลีติ
มันเอียงนี่ครับ
เราสไตล์ขับรถแมคโครไหม ต่อให้เอียงก็เอียงคือเลยเด้อ
เอาละครับ โอ้ เฉียดฉิวเลยครับ นี่เอาอีหลีว่ะ เอาอีหลี เอาอีหลี
ลืมแต่รถตู้เขาเด้อ
ป้ายแดงเด้อ โอ้ เอาอีหลีว่ะ โอ้ แล้วรถเราคือลุยแต่ว่า
โอ้ย บ่ธรรมดาแล้วครับ แมคโครไหม รถแมคโคร
ปาด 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 ปาด
เออ เอียงเทแรกแล้วบัดนี้
บ่เป็นหยัง ปาด เอาอีหลีว่ะ ก็งึด บ้านเว้าเลย
เออ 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 เออ
ไป
เออ เออ
โอ้ เอาอีหลีเว้ย
อีก อีก
เอาอีหลีเว้ย
อีก
พอแล้วละ เราขับรอพอแล้ว
พอละ พอละ
โอ้ ของแท้ ของแท้นี่ คนพ่อของแท้แล้ว เอาล้อขึ้นไปเหยียบไว้งามมัน
เอาเลย
โอ้
เป็นไงวะ โอ้ย สิลงไปยังนอกพ่อเลย พ่อ พ่อ
ปาดเอาอีหลีว่ะ ไปบ้านเว้าเล่นว่ะ สิจอดนี่บ่ล่ะ
ยอมแพ้แล้ว
ยางปีใดแล้วยางอะ
ทางพี่ใหม่แล้วพี่ ทางพี่ใหม่แล้วนี่
ยางกันไหม
ยางมันปีใดแล้ว
คือเลยนี่
โอ้ย
ย่าง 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 ย่าง
บ่ ยางมันห้อยถลอกเสียดอก
ยางฟรีบ่
โอ้ ยางใหม่อยู่นี่
ยางฟรี ฟรี ฟรี
ได้ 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 เจ้าได้ยางฟรีมาบ่
แม่นยางฟรี โอ้ย มันจะถอยเขานี่เองนี่
แม่น
เอาซั่น เอา บ่พอ เอา
ไม่ซ้ำได้บัดนี้
เราสิจองศาลา
ยางเพิ่นฟรี
โอ้ เรารถลุยเขาอีหลีว่ะ
มันเหยียบมาน่ะ
ปะ พ่อได้เสมอแล้วนี่นี่
เสมอแล้ว พอแล้ว
มันเสมอแล้วครับ เราจะไม่ มันสิเอียง
เห็นรอบตรงกับพ่อ
ไม่เอียง มันสิเอียง
เออ เอาไปรอบตรงนั่นน่ะ อ๋อ ดับเครื่อง มันก็สิดังคือเจ้าของนั่นล่ะ
มันหูโพด
อ๋อ ท่อไอเสียขาด โอ้ย บ่แม่นท่อไอเสียขาด สายรัดท่อไอเสีย
ขาด
ลูกยาง ลูกยาง
บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวข่อยเอาเชือกมัดเอา
ส่ำนี้กันครับ ฮอดหม่องจอดแล้ว สวัสดีครับ